สวัสดีครับ บอลฮับ ช่วงข่าวมาละฮับ จะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา มีลงทำการแข่งขันกัน สี่ คู่ครับ เกมที่เซนต์แมรี่ครับ นักบุญเซาแธมป์ตัน เปิดบ้านเจ้ากับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ที่วิคาเรตโรดครับ วัตฟอร์ดแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคาบ้านไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ คริสตัลพาเลซครับ เปิดบ้านไล่ถล่มทีมบ๊วยอย่างนอริชซิตี้ไป สาม ประตูต่อศูนย์ และคู่ที่ สาม ครับ เป็นเกมที่สนาม King Power Stadium เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเฉือนชนะหงส์แดงลิเวอร์พูลไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงนำเป็นจ่าฝูง แข่ง สิบเก้า นัด มี สี่สิบเจ็ด คะแนน ทิ้งห่างอันดับ สอง อย่างลิเวอร์พูลที่แข่งเท่ากันอยู่ หก คะแนนครับ ข่าวต่อมาครับ ยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ในประเทศ ล่าสุดทางฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกครับ ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะทำการเลื่อนการแข่งขันระหว่างเอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันพฤหัสที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ออกไป หลังจากที่ฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลครับ ได้ยื่นเรื่องมายัง อี พี แอล เนื่องจากมีนักเตะในทีมชุดใหญ่ที่สามารถใช้งานได้เพียง สิบเอ็ด คนเท่านั้น โดยสาลิกาดงครับ มีนักเตะที่ติดโควิดอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง แต่ก็ได้รับข่าวร้ายเพิ่มเติมที่มีนักเตะเจ็บจากนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นั่นจึงทำให้มีนักเตะใช้งานไม่เพียงพอ และทางพรีเมียร์ลีกจึงได้เลื่อนเกมการแข่งขันเกมนี้ออกไปครับ ปิดท้ายกันที่ความพร้อมของทีมชาติไทยกันบ้างครับ วันนี้ทัพช้างศึกมีคิวลงฟาดแข้งในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ รอบชิงชนะเลิศนัดแรกกับทีมชาติอินโดนีเซียในช่วงค่ำวันนี้ โดยมาโน่โพกิ้งกุนซือของทีมชาติไทยครับ ได้ออกมาแถลงความพร้อมก่อนการแข่งขันว่าเกมนี้น่าจะมีการปรับทัพพอสมควร โดยเฉพาะในตำแหน่งของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายตัวเก่งที่หมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมนี้ หลังสะสมใบเหลืองครบสองใบ และในรายของชัชชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูที่ได้รับบาดเจ็บในเกมรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมา โดยคาดว่าจะส่งฟิลิปโรเลอร์ลงไปยืนเป็นแบ็กซ้ายแทน ขณะที่ศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ ก็น่าจะได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาในเกมนี้ ส่วนเกมรุกจะนำโดยชนาธิปสรงกระสินธ์และธีรศิลป์แดงดาเช่นเดิม ยืนยันว่าทัพช้างศึกพร้อมเต็มที่และหวังจะเก็บชัยชนะเพื่อกุมความได้เปรียบให้ได้ในนัดแรก ทีมชาติไทยครับจะลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซียที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บอลฮับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวัน หลากหลายสาระน่ารู้ต้องบอลฮับที่นี่ที่เดียว